นี่คือ Lord of the Ring แห่งวงการหมูปิ้ง
<laughs> คืออะไร
คือ Lord of the Ring เนี่ยเป็นหนังที่ได้ออสการ์เยอะ ร้านหมูปิ้งลุงอ้วนเนี่ยก็เป็นร้านที่ได้รางวัลมาเยอะเหมือนกัน การันตีเนี่ยคุณดูเดี๋ยวเพียบเลย
คือผมทำซีรีส์ล่าสุดเนี่ย7วัน21มื้อล่าสุดเนี่ยมีการทำ research เกี่ยวกับร้านหมูปิ้งนี่เป็นหนึ่งในร้านที่น้องที่ไปฝากให้ลองกินดูว่าเป็นไงอร่อย
นี่ผมมีความคาดหวังมากนะเพราะว่าหมูปิ้งเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อแล้ว Delivery มาเนี่ยมันก็จะแบบมีความ drop ลงไปนิดนึง
ใช่
แต่ถ้าเราได้กินหน้าเตาเลยเนี่ยจากประสบการณ์นี่คือแบบสุดๆ
ที่สำคัญนะไม้ละ13 บาทการที่เขากล้าตั้งราคาไว้แบบนี้แสดงว่า
เป็นตัวท็อปอ้าวต้องลอง
ต้อง มีที่เด็ดที่ขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
วันนี้ต้องลอง
และตอนนี้ลุงอ้วนอยู่ด้านหลังกล้องของเราแล้ว
ลุงอ้วนครับเปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
35 ปีแล้วครับ
35 ปี
ครับผม
แต่ว่าจริงๆพี่เขาก็ดูไม่ได้อายุเยอะกว่าเราเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่ครับ
50 พอดี
อ๋อ 50 พอดี
อ๋อเปิดตอนวัยรุ่นเปิดตอนวัยรุ่น
โอ้ยยังดูเด็กอยู่
เดี๋ยวนะถ้า
นึกว่ารุ่นเรา
35 ปี15เหรอ
ขายตั้งแต่อายุ 15
ขายแต่อายุ 15
โอ้
แล้วน้องคนนั้นคือ
ลูกชายครับ
อ๋อลูกชายชื่ออะไรครับ
ลูกชาย
ชื่อแบล็กครับ
แล้วลูกชายอายุเท่าไหร่
27 ปีครับผม
เอาล่ะเอาล่ะ
ครับ แล้วเป็นแฟนคลับวิปตาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยครับจริงๆแล้วหมูปิ้งเป็นเรื่องที่น่าถกเถียงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ว่าหมูปิ้งเนี่ยแต่ละคนก็จะมีร้านแถวๆบ้านที่แบบผมว่าร้านนี้อร่อยผมว่าร้านนี้อร่อยซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนเปิดซีรีส์นี้ไปชิมหมูปิ้ง
เอานี้ก่อนเลยหมูปิ้งที่นี่มีกี่แบบครับ
มีแบบเดียวครับ
แบบเดียวเลยถูกไหม
มีแบบเดียวเลย
เราเรียกหมูปิ้งแบบนี้ว่าอะไรหลายคนพยายามหาชื่อให้มัน
คำจำกัดความของหมูปิ้งร้านนี้ก็คือหมูปิ้งโบราณครับทำไมถึงใช้คำว่าโบราณ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเอาหมูมาปิ้งเขาจะเอาเลือกส่วนที่ดีที่สุดของหมูเนี่ยในการเอามาปิ้ง จะไม่ผสมมันไม่ผสมอย่างอื่นเข้ามา ก็คือจะเป็น original ของหมูเลย ก็คือส่วนที่ดีที่สุดเอามาปิ้งให้ลูกค้าทาน
คำนี้หมายความว่าในหมูหนึ่งส่วนที่เราเลือกมาเนี่ยคือปริมาณของมันกับเนื้อมันสลับมันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
พูดมาแบบนี้ผมนึกออกเลยเคยเห็นภาพคนที่แบบเขาทำหมูปิ้งกันใน TikTok อ่ะคือเป็นเนื้อหมูส่วนที่เขาเลือกมาอาจจะเป็นส่วนที่มันเป็นแดงหมดเลยแล้วเขาก็เอาส่วนที่มัน trim มาแล้วเขามาแปะแล้วเขาเอาแดงมาแล้วก็เอาขาวมาแปะอีกเพื่อให้มันเกิด content ของไขมันที่เขาต้องการอย่างนี้เอาส่วนอะไรมาใช้อะครับ
ใช้ส่วนที่ดีที่สุดของหมูนั่นก็คือส่วนสันคอครับ แต่เราจะคัดด้วยนะ เราจะคัดด้วย เนื้อสันคอที่มีลักษณะข้างในเนี่ยเป็นลายเหมือนลายหินอ่อน ก็คือจะเป็นมันสลับเนื้อ เวลาทานเนื้อวากิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมันสลับเนื้อแทรกมันกับเนื้อ texture คล้ายๆกันเลย
ปัญหาตอนนี้คือไม่ใช่อะไรทุกคนยังไม่ได้กินข้าวมาเลยตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมง
รอกิน
อย่างหิวพอพูดว่าแบบมันแทรกเนื้อปั๊บเอาแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้ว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 
ใส่เลยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเรานั่งกินตรงนี้ได้ป่ะ
ได้นี่เดี๋ยวนั่งกิน
ได้ใช่ไหมเฮ้ยนั่งเฮ้ยนั่งกิน
โอ้หันมาเจอ
นี่
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามครับ ซึ่งมะขามเนี่ยจะเคี่ยวประมาณ 12 ชั่วโมง ให้ตัวเนื้อมะขามเนี่ยมันแตกตัวผสมกับน้ำเป็นครีมนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอตัวนี้มันจะเข้มข้นมาก
เราเริ่มกันที่คนละกี่ไม้ดิ
Challenge เหรอ แข่งกันเหรอ
คนละ5ไหม
หมูห้าข้าวเหนียวหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอได้
ใข้าวเหนียว5หมู1ป่ะ
บ้าเลย
ที่ร้านเนี่ยจะมีเทคนิคในการทานด้วย
ยังไง
ยังไงครับ
ที่ร้านอื่นเขาจะไม่แนะนำเรื่องนี้เคยสังเกตไหมเวลาเราทาน Delivery อ่ะทำไมรู้สึกว่าอาหารมันชืดอาหารมันไม่อร่อยถ้ามาที่ร้านเนี่ยที่ร้านนี้จะแนะนำบอกว่าให้ทานร้อนๆซึ่งเวลาออกจากเตาเนี่ยร้อนๆให้พักก่อน1นาทีเพื่อให้ความร้อนเนี่ยของเนื้อหมูเนี่ยมันคลายออกเพื่อที่มันจะได้ไม่ลวกปากด้วยนะครับแล้วความจุยซี่ของเนื้อหมูเนี่ยมันจะฉ่ำเข้าไปในเนื้อหมูทุกอนูเลย
หรือว่าเหมือนกับการทำสเต็กที่เมื่อย่างสเต็กเสร็จแล้วเขาจะต้องเอามาพักไว้สักครู่หนึ่งก่อนที่จะมาเสิร์ฟ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะได้ยินกับคนทำหมูปิ้งซึ่งน่าสนใจให้คุณเอาข้าวเหนียวข้างหลังคุณมาดิไม่ไหวแล้วครับ
ร้อนครับโอ้ยโอ้ยหมูปิ้งไม้ละ13ข้าวเหนียวละครับ
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทครับ
ห่อละ5 บาท
ซึ่งหมูปิ้งสมัยนี้เท่าที่ผมเห็นนะมันก็จะมีแบบแทรกมันมาด้านล่างเลยแยกเป็นหนึ่งชิ้นซึ่งที่นี่แบบคัดมาแล้ว
เข้าใจแหละบางทีแบบทำราคานะบางทีมันก็5 บาทบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจ
อร่อยแล้วอร่อยแล้วแม้ไม่ต้องทาอะไร
ที่ใส่ไม้ผมไปไหนเนี่ยขวดน้ำที่มีแบบแท่งไม้เสียบๆอยู่อะ
เก็บไปแล้วครับ
เอามาหน่อยครับที่บ้านเวลาทิ้งพวกไม้แหลมๆมันจะทิ้งอย่างนี้กัน
พูดถึงข้าวบ้างดีกว่าที่นี่เลือกข้าวอะไรกันยังไง
เมื่อก่อนนะครับจะเลือกเป็นข้าวเหนียวจากภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะของเขารสชาติจะค่อนข้างหอมและจะค่อนข้างนิ่มแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพันธุ์นั้นหาค่อนข้างยากแล้วก็ในตลาดมีราคาค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้ข้าวยี่ห้ออื่นแทนแต่ว่าเราก็ต้องชิมก่อนว่าข้าวยี่ห้อนี้นิ่มไหมนุ่มไหมนะครับแล้วก็เวลาจะเอาไปนึ่งแต่ละทีเนี่ยเราต้องซาวข้าวจนมันขาวสะอาดเลย
ทำไมถึงเลือกซาวข้าวจนขาวสะอาดเพราะว่าบางคนอาจจะเลือกเก็บไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนะเมือกข้าวเพื่อให้มันแบบมีความเหนียวความหนึบ
บางทีเนี่ยข้าวเวลาเขาไปตากเนี่ยมันมีทั้งฝุ่นมีทั้งอะไรเนี่ยที่ลงเข้าไปในตัวข้าวเนี่ยดังนั้นผมก็เป็นห่วงลูกค้าที่จะได้รับประทานเข้าไปกลัวจะแบบเป็นอันตรายหรือเปล่ากลัวจะได้รับเศษฝุ่นเศษอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะล้างให้ขาวสะอาดเลยดังนั้นเนี่ยข้าวที่ออกมาเนี่ยก็จะผ่านการแช่ไว้คืนหนึ่งด้วยแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามานึ่งอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันก็จะนิ่มมันก็จะหอม
โทนของข้าวเหนียวร้านนี้จะออกไปทางนุ่มแบบมากๆนุ่มผิดปกตินุ่มกว่าร้านอื่น
คำถามคือหุงมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เมื่อกี้นี่เอง
สาเหตุหนึ่งที่มันนุ่มมากเพราะว่าเพิ่งเสร็จด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมอย่างข้าวเหนียวกระติกนึงเนี่ยผมจะใช้เวลาเคลียร์ข้าวเหนียวเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงเกิน2ชั่วโมงผมต้องเอาไปนึ่งใหม่แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าไม่งั้นมันจะไม่ร้อน
คำถามสำคัญมากเลยถามแทนเพื่อนๆเลยแล้วกันเมื่อไหร่มาอีกฮะรออยู่หมดแล้ว
อ๋อได้
นี่ครับถ้วยเดิมเลยครับ
ไอเราก็ลืมเลย
กำลังเครื่องติดเลย
ขอมากินเลยเข้าใจแล้วอ๋อทำไมน้องอยากให้มากินที่ร้านเพราะว่าการกินหมูปิ้งหน้าเตามันอร่อยกว่าแบบกลับบ้านจริงเนาะ
มากคือผมว่าเอากลับบ้านอะอย่างน้อยคุณต้องเสีย 30% อะน้อยสุดอะ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือซอยนราธิวาส15
ครับเข้ามาสุดซอยเลยพี่
ก็ถ้าไกลจากเนี้ยผมว่าความอร่อยก็ drop ลงเรื่อยๆแหละ
ใครที่ไม่ได้อยู่ในเขตสาทรบางรักคุณสามารถให้ไปออกร้านได้ใช่ไหมครับมีขั้นต่ำไหมครับว่าต้องกี่ไม้ไปออกงาน
ขั้นต่ำก็500ไม้1,000ไม้ up ครับผม จะไปแล้วแต่ระยะทางด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติไปออกอีเวนต์อะร้านจะปิดไหม
ร้านก็จะยังไม่ปิดครับเพราะว่าผมใส่ใจลูกค้าประจำบางทีเห็นใจลูกค้าประจำบางคนเขามาจากพัทยาบางคนเขามาจากภูเก็ตอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาทานหมูปิ้งบางคนเนี่ยมาเที่ยวมาพักร้อนที่ประเทศไทยมาจากแคนาดาก็มีมาจากเยอรมันก็มีอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาทานหมูปิ้ง
การที่คนต่างชาติเขารู้จักที่นี่แสดงว่าเเคยมีคนต่างชาติมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับบางกอกโพสต์อย่างเงี้ยครับ
นี่ไง World เลยเนี่ยอันนี้ World Gas
แทงด้วยไม้เลย
ก็ World Best Street Food ครับ
จะบอกว่าทานไปแล้วเนี่ยมันนุ่มมากใครที่ชอบกินหมูปิ้งแบบนุ่มคือดีเลยเพราะว่าตัวเนื้ออย่างที่บอกมันเหมือนมีมันของมันอยู่แล้วมันจะไม่ใช่แบบ feel อย่างที่บอกอะเป็นเนื้อแดงที่แบบแข็งแล้วก็ไปกัดก้อนมันอีกก้อนหนึ่งไม่ใช่ feel นั้นอันนี้คือนุ่มแบบคุณแบ่งมาเป็นคำๆก็อร่อยทุกคำ
มันคือสันคอ
คือน้ำจิ้มเนี่ยใช้พริกอะไรบ้างครับมันมีความเผ็ดมีความนัวมีอะไรเยอะอยู่ในนี้เยอะมาก
ครับน้ำจิ้มเนี่ยทำยากพอๆกับหมักหมูเลยเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ของคุณแม่เลยเบสของมะขามเนี่ยในแต่ละวันมันจะเปรี้ยวไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยเราต้องชิมพอชิมเสร็จแล้วเราก็จะวัดรสชาติว่าเฮ้ยอย่างนี้มันถูกต้องไหมเราก็ตวงโดยการใส่เกลือใส่น้ำตาลเนี่ยตวงในปริมาณที่เหมาะสมที่มันควรจะเป็นดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นมาตรฐานของน้ำจิ้มเลยก็คือคุณแม่เพราะคุณแม่จะ
คุณแม่เป็นคนชิมเป็นคนตวง
ใช่จะชิมเดือดจนเนื้อมะขามเนี่ยมันหลุดออกจากเม็ดเลยนะครับมันก็จะเป็นน้ำซอสที่มันเป็น creamy creamy พอมันเย็นตัวลงเราเอาออกจากเตาแก๊สแล้วเราก็ใส่ถุงมือแล้วก็บีบกวนมะขามคนมะขามอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอามือลงไปทำอีกทีนึง
ใช่ก็คือบีบใช้ภูมิปัญญาเลยบีบจนมันออกจากเส้นใยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผ่านการปรุงโดยใส่พวกพริกใส่พวกน้ำตาลใส่พวกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนได้สูตรนี้มา
เป็นการเปิดซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมมาก
แล้ว
ได้ครับ
เดี๋ยวนะนี่ล็อตที่ขึ้นล็อตที่4
ขอบคุณครับ
ทำอะไร
แล้วนะ
คืนจาน
เติมดิ อะไรอย่าบอกนะว่าจอดกันแล้ว
เฮ้ยได้หน่อยนะเฮ้ย
ได้อยู่นะน้ำจิ้มที่เนี่ยมันจะออกแนวแบบเปรี้ยวหวานเค็ม
ปิ้งไม่ทัน
ไปด้วยกัน
ขอบคุณมากพอแล้วครับ
แล้วก็น้ำจิ้มบอกกันว่าค่อนข้างเข้มข้นไม่ใสหมูปิ้งไม้หนึ่งเนี่ยครับเวลาเราปิ้งอะไรเงี้ยครับเราใช้ไฟอะไรยังไงปิ้งไม้หนึ่งประมาณนานแค่ไหน
อันนี้ก็เป็นทริคเลยพิเศษเลยในการปิ้งแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเลือกถ่านก่อนนะเราเลือกทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นสายยันปลายสายเลยก็คือถ่านเนี่ยเราใช้ถ่านจากนครสวรรค์เลย
เราเลือกถ่านก่อน ครับผม
เพราะว่าร้านไอ้ที่ถ่านจากนครสวรรค์ที่ดีลกันมาเนี่ยเขาจะเอาไม้ยืนต้นเป็นกิ่งก้านนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่นะเขาจะเอาเป็นไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นเนี่ยมันจะเป็นไม้เนื้อค่อนข้างแข็งดังนั้นเนี่ยอุณหภูมิถ่านอ่ะมันจะค่อนข้างสูง ครับแล้วเวลาถ่านอุณหภูมิค่อนข้างสูงมันก็จะทำให้หมูเนี่ยมันมีรสชาติขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้เนี่ยไม้ยืนต้นพวกเนี้ยมันจะทำให้รสชาติของหมูเนี่ยหอมกว่าถ่านที่อัดแบบวิทยาศาสตร์ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกถ่านเสร็จใช่ไหมเอามาปิ้งในอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นคนพลิกหมูเนี่ยทุกๆ10วินาทีครับเพื่อไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งมันสุกเกินไปแล้วมันจะด้านเล่นกับไฟให้เนื้อข้างในเนี่ยมันเด้งมันชุ่มฉ่ำแล้วก็นุ่ม
เล็ก
นี่คือคนที่ไม่ฟังเพลงของน้องพีพี
ทำไมอ่ะอย่ามาเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไฟนี่
ดีตอนนี้สัดส่วนหมูแต่ละคน
ข้าวเหนียว1
ผมหมู10ข้าวเหนียว2
ผมหมูประมาณ 7 ถึง 8
หมูเพลินว่ะมานั่งเงี้ยเพลินมาก
จริง
ผมว่าน้ำจิ้มมันดีตรงที่ว่ากระเทียมเนี่ยมาเป็นชิ้นๆเนี่ยแหละคนจะชอบกินกระเทียมเนี่ยมันแบบมันเต็มที่อ่ะมันกินแล้วแบบเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
ถามก่อนว่าปกติคนที่มาที่นี่ก็สามารถมานั่งแวะเวียนนั่งทานได้หรอ
ก็นั่งทานได้ครับแต่ต้องโทรมาที่ร้านก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะขายแต่ take home สมัยก่อนก็คือจะขาย take home มาตลอดเลย35ปีเนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะทานเนี่ยต้องโทรมาจองคิวเพราะบางทีหมดตั้งแต่10โมง11โมงก็มี
อ๋อ
ครับ ราะว่าบางทีโดน
เช้าเหรอ
ใช่ครับ 11 โมงเช้า อย่างร้านเนี่ยช่วงเนี้ยปรับตัวตั้งแต่โควิดนะครับผมมาเริ่มขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่ม แต่เมื่อก่อนไม่ได้เปิดถึง 5 ทุ่มหรอก เปิดถึงประมาณ 10 โมง 11 โมง แต่ว่าลูกค้าเนี่ยที่เขาเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนดึกมา
นอนเร็วขึ้น
นอนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งตอนเช้านะครับแล้วคราวนี้เขาก็จะสั่งทั้งวันเลย ไม่รู้จะปรับตัวยังไงเราก็เปิด Delivery แบบทั้งวันเลยนะครับจะได้รองรับลูกค้าเก่าลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ด้วย
หมูปิ้งอะถ้าอยากอุ่นที่บ้านอุ่นยังไง
อุ่นที่บ้านใช่ไหมครับตอนผมอุ่นทานเองนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากผมก็จะใส่ถุงมัดปากเลยถุงแบบกันความร้อนจากไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยความชื้นเนี่ยของเนื้อหมูมันจะอยู่ในถุง มันจะไม่ออก
น้ำจิ้มอะครับจัดให้ลูกค้ายังไงอะเวลาที่แบบเขาเอากลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
เราก็จะใส่ถุงครับสำหรับ5ไม้10ไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเป็นเซต
มีไซส์ของมัน
ใช่มีไซส์ของมันแล้วก็ให้ลูกค้าฟรีๆเลยเราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเราขายแพงกว่าร้านอื่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยน้ำจิ้มก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าก็ควรจะได้นะครับสิ่งที่ร้านผมเนี่ยเวลาเลือกสันคอหมูมาแล้วเนี่ยผมต้องหั่นเอาพังผืดออกด้วยดังนั้นเนี่ยเนื้อหมู10โลเนี่ยที่เอามาเนี่ยออกประมาณเกือบโลได้ซึ่งไอ้9โลนั่นเราถึงจะเอามาหมัก12ชั่วโมงแล้วเอามาเสียบเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ในถังน้ำแข็งอีก12ชั่วโมงกรรมวิธี1ครั้งเนี่ยก็จะประมาณ24ชั่วโมงก่อนที่จะขายได้แล้วเราต้องแช่ในถังน้ำแข็งเท่านั้นถ้าแช่ freeze เนี่ยมันจะ stop เลยมันจะหยุดเลย มันจะ freeze ไว้เลยดังนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อหมูดังนั้นผมก็เลยจะแช่ไว้ในถังน้ำแข็งและส่วนใหญ่พอแช่เสร็จปุ๊บก็จะพอครบ12ชั่วโมงเราก็จะเอามาเสียบเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปแช่อีก12ชั่วโมงสาเหตุที่เอาไปแช่อีกรอบเพราะว่าจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันเซ็ตตัวอยู่กับไม้เวลาปิ้งไม่ติดเตา
ใครอยากขายหมูปิ้งฟังนี่เกือบขายได้แล้วนะแต่ว่าตำนาน35ปีนี่ก๊อปกันไม่ได้จริง
ยากเพราะนี่เขายังไม่พูดถึงน้ำหมักเลยว่าเป็นยังไง
ใช่
ซึ่งเราจะไม่ถามเพราะว่าตรงนั้นนะผม
น่าจะเป็นสูตรของแต่ละร้านเนาะ
ผมว่าหลายคนอยากมากินแล้วที่นี่ต้องสั่งกลับใช่ไหมมีแอปอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
แอปผมจะเปิดแค่2แอปเดี๋ยวต้องมีคำ search ด้วยครับต้อง search ว่าหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมถ้าเป็น LINE MAN เนี่ยจะเขียนว่าหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมไม่มีสาขาไม่มีแฟรนไชส์นะ
โอเค
บางคนที่กำลังคิดในใจว่าเฮ้ยอยากจะขับรถมาทานที่ร้านคือจริงๆการทานที่ร้านอ่ะอร่อยมากๆแต่ปัญหาคือที่นี่ไม่มีที่จอดรถนะครับและคุณคิดว่าจะมาจอดแปะแถวๆบ้านคนแถวนี้เขามีที่จอดประจำกันหมดเลยนะครับถ้าจะมาจริงๆอาจจะต้องจอดแบบโซนถัดออกไปแล้วนั่งมอไซค์เข้ามาเดินเข้ามา
ต้องเดินเข้ามา
สาธารณะเราเดินเข้ามาสนุกเหมือนอารมณ์เดินกิน
คุณผู้ดูดูมาถึงตอนนี้น่าจะมีคำถามในใจแบบเฮ้ยหมูปิ้งที่ฉันชอบกินอ่ะก็แน่ไม่แพ้กันนะเว้ยนะเพราะว่าผมว่าในใจไม่เหมือนกันแน่ๆอยู่แล้วพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้
ส่งมาหน่อย
เราว่าเราอยากรู้เหมือนกัน
เพราะตอนนี้เราเป็นซีรีส์การเดินทางไปกินหมูปิ้ง
จะได้จัดแมตช์ไงหรือแบบปิ้งไฟปิ้ง <laughs> ผู้ประกอบการหมูปิ้งมาต่อยกัน
ไม่ใช่แข่งกัน
แข่งกันปิ้งดีกว่าฝากร้านหน่อยครับเผื่อคนจะส่งจะสั่งเปิดปิดยังไงฮะ
ขอฝากร้านหน่อยนะครับร้านหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมนะครับไม่มีสาขาไม่มีแฟรนไชส์นะครับเปิดตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึง5ทุ่มนะครับถ้าใครอยากทานเนี่ยสามารถโทรมาสั่งได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
โปร แล้วเดี๋ยวพวกแอปเดลิเวอรี่ขึ้นมาให้ด้วยอ้าวเรียบร้อย
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณพ่อด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
มั่นใจว่าอร่อยทุกไม้แน่นอน
แน่นอนครับลองสั่งกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปหมูปิ้งร้านอื่น ที่คุณแนะนำมันไว้
เออ
ส่วนวันนี้นั้น มีอีกไหมไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มี
ลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไม่แน่ใจครับเผื่อมีบ้างไม่บ้าง พอแล้ว พอแล้ว
ข้อมูลเพิ่มเติมครับสำหรับพี่น้องที่เป็นชาวอิสลามนะครับมีแบบเป็นเนื้อขายด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าต้องยังไงครับ
ต้องโทรมาจองล่วงหน้าประมาณ 1 อาทิตย์ครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น special menu ซึ่งไม่มีขายหน้าร้าน ซึ่งอันเนี้ยจะทำก่อนหน้านี้จะทำให้เฉพาะลูกค้าประจำเนี่ยได้ทาน
เก่าลูกค้าเก่าๆ
นะครับ ใช่ลูกค้าเก่าๆ ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะทำเนื้อเนี่ยเพราะว่ามีคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขามาแบบว่าเฮ้ยพี่ไม่มีขายเนื้อบ้างหรอ เราก็ลองทำเนื้อไปดู ซึ่งเขาติดใจเขาสั่งมาเรื่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือจะไม่มีขายหน้าร้าน แล้วก็ต้องโทรมาจองล่วงหน้าประมาณ 1 อาทิตย์ เพราะเราจะได้ไปเลือกเนื้อในส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อเอามา
อย่างนี้ถ้าเป็นเนื้อไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละ 20 บาทครับ แต่ว่าจำกัดด้วยเนื้อเนี่ย
จำกัด
ไม่เกินประมาณ 200 ไม้ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเวลาไปเลือกนะส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อเนี่ยมันไม่เหมือนหมู หมูเนี่ยหาได้ทั่วไปเลย แต่เนื้อแต่ละตัว texture และรสชาติไม่เหมือนกัน ครับดังนั้นมันค่อนข้างยาก
ทิ้งไว้เขา มีทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้แบบเราอยากกินอีกยิ่งบอกมี200ไม้นั่นแน
รอ่ภาคสองรอภาคสอง